และตอนนี้เขาได้เดินทางมาถึงแล้ว หยุดก่อนเด้ หยุดก่อนเด้และตอนนี้เขาได้ เดินทางมาถึงแล้ว หมดหน้าที่ของพี่ตีแล้ว เพราะฉะนั้นเราขอมอบความสนุกสนานบนเวทีแห่งนี้ ให้กับไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ
โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงฟังมนต์ให้พรพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีไม่ใช่ กราบพ่อโสธรอีกขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเชิญและขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเกรงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น ขอบคุณครับ เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกๆแดน ผิวผ่องย้อมใยให้สดใสนะแม่เอวแอนใครๆก็ขอเป็นแฟนคุณแม่คนสวยทั้งรวยทั้งเก่ง เฮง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  รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น ขอบคุณนะแม่ ขอบคุณครับ มาตูมโอเค เอ็มเช็ค รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยขอให้รวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาป้าเพื่อรับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเคลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณครับผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีข้างบนด้วยนะฮะ โอ้โห ดี รู้สึกดีมากวันนี้ทำงานไว กางเกงซื้อที่ไหนแม่เดือนบอกว่าอั้นเอาไปเลยแม่ให้เป็นสไตล์นะแม่ไม่ได้เย็บเป็นกระดุม ฮะ พอพอเป็นตัวเองอะบอกว่าอ๋อเนี่ยกางเกงตัวนี้ดีพอใส่ไปบอกเหมือนไปเดินป่า นี่แหละ สองมาตรฐานกางเกงมันหลวม เดี๋ยวแม่ไปใส่มั่งแบบนี้แบบนี้เป็นสไตล์แบบนี้ หืม เอาป้าย มันเป็นกระดุมตรงนี้แม่นี่เป็นสไตล์ต้องเป็นคนที่มีอาร์ตในหัวใจถึงใส่ได้ ฮะ สีเขียววันนี้สีเขียวของจริงนะ เขียวเลย เออ เราเอาเถียงกันเนี่ยอ่ะต่อเลยครับไปจัดไปยาวๆยิงเพลงเร็วไปก่อนวันนี้เพลงช้าหลายเพลงอยู่
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ